สวัสดีครับเอิร์ธจากบริษัท One More Link นะครับ ช่วงนี้ก็เข้าใกล้เทศกาลแห่งความรักแล้วนะครับผม วันนี้เราเลยจะมาพูดเรื่องการกำจัดขยะจากถุงยางอนามัยนะครับผม จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวถุงยางอนามัยใช้แล้วลอยเกลื่อนเต็มริมคลองบางกอกใหญ่เป็นจำนวนมากนะครับ สร้างความตกใจและความเป็นกังวลให้กับผู้พบเห็นนะครับ เรามาทำความเข้าใจในการกำจัดขยะจากถุงยางอนามัยกันดีกว่าครับผม การทิ้งถุงยางอนามัยนะครับ ไม่ควรทิ้งลงไปในระบบของห้องน้ำเลยนะครับ หรือระบบสิ่งปฏิกูล โดยเฉพาะชักโครกนะครับ เพราะจะทำให้เกิดการอุดตันของเส้นท่อและคลองท่อได้ และเมื่อไปถึงระบบบำบัดน้ำเสียก็จะทำให้ระบบอุดตันได้อีกนะครับ ทางศูนย์การค้าโรงแรมและอาคารสาธารณะต่างๆ จึงมักขอความร่วมมือไม่ให้ทิ้งขยะลงในชักโครกหรือระบบสิ่งปฏิกูลครับ ครับถุงยางอนามัยจัดเป็นเครื่องมือแพทย์นะครับ ที่ต้องได้รับการอนุญาตก่อนการผลิตหรือการนำเข้านะครับผม ผู้ประกอบการต้องดำเนินการขออนุญาตจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา โดยต้องมีการขอผ่อนผันผลิตนำเข้าเพื่อเป็นตัวอย่างในการขออนุญาตตามมาตรา 17 วงเล็บ 4 นะครับ ตามแบบจพม 4 เพื่อส่งวิเคราะห์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับผม และนำการขออนุญาตนำผลนั้นมาใช้ในประกอบการขออนุญาต ซึ่งประกอบไปด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ขออนุญาตรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ผลิตและนำเข้านะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ถุงยางอนามัยครับผม ครับถุงยางอนามัยนะครับ จัดเป็นประเภทขยะติดเชื้อนะครับผม เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการกำจัดขยะติดเชื้อกันดีกว่าครับผม
1. เผาในเตาเผา ห้องเผาขยะติดเชื้อ การเผาต้องใช้อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 760 องศา และห้องเผาควัน ต้องใช้อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 1,000 องศา 2. ทำลายเชื้อด้วยไอน้ำ หรือการทำลายเชื้อด้วยความร้อน จะต้องได้ตามเกณฑ์มาตรฐานชีวภาพที่สามารถทำลายเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา เชื้อไวรัส เชื้อปรสิต ในขยะติดเชื้อให้หมด 3. วิธีอื่นตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนด โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ประเทศไทยมีการส่งออกถุงยางอนามัยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เนื่องจากต่างประเทศยอมรับคุณภาพมาตรฐานของถุงยางที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญคือการทดสอบคุณภาพโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับผม และตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายเร่งด่วนให้ทุกหน่วยงานภาคส่วนนะครับดำเนินการใช้ยางพาราสำหรับแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ครับผม วิธีเลือกเก็บใช้ทิ้งนะครับผมข้อ1ครับเลือกให้ถูกไซส์ควรเลือกใช้ขนาดที่เหมาะสมไม่ควรใหญ่ไปหรือว่าเล็กเกินไปนะครับจะทำให้ถุงยางอนามัยหลุดได้ง่ายครับผมข้อ2ครับเก็บให้ถูกวิธีหลีกเลี่ยงความร้อนและความชื้นนะครับจะทำให้ถุงยางอนามัยเสื่อมคุณภาพได้ไม่ควรเก็บไว้ในพื้นที่ไม่เหมาะสมเช่นกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋ากางเกงด้านหลังครับข้อ3ครับใช้ให้ถูกวิธีเมื่อมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งนะครับฉีกซองแบบระมัดระวังอย่าให้เล็บสะกิดถุงยางอนามัยนะครับเพราะอาจจะทำให้ฉีกขาดได้จากนั้นบีบปลายถุงยางอนามัยนะครับเพื่อไล่ลมก่อนใส่ทุกครั้งครับผมข้อ4ทิ้งให้ปลอดภัยครับเมื่อเสร็จกิจควรรีบถอดถุงยางทิ้งนะครับผมโดยใช้นิ้วสอดเข้าไปในขอบถุงยางอนามัยนะครับหรือว่าใช้ทิชชู่ห่อแล้วลูดออกนะครับแล้วทิ้งลงถังขยะอย่างมิดชิดไม่ควรทิ้งลงชักโครกหรือว่าทิ้งลงแม่น้ำลำคลองนะครับผม
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกร็ดความรู้การจัดการขยะจากถุงยางอนามัย กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ